เปิด หก ประโยคเด็ดจากปากนายณภัทรกลั้นน้ำตาต้องเลิกทั้งที่ยังรัก ทำเอาหลายคนเสียดายกับความรักของนายณภัทรและใบเฟิร์น โดยเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมนายได้ออกมาแถลงประเด็นข่าวลือเรื่องรักเลิกลาว่าเป็นความจริง ตอนนี้ถอยออกมาเป็นเพื่อนกันแล้ว สำหรับประโยคเด็ดที่นายพูดถึงระหว่างแถลงข่าวนั้นก็ทำเอาหลายคนน้ำตาซึมไปพร้อมๆกันเลย โดย หก ประโยคเด็ดนั้นก็คือว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจของผมเลย ทุกอย่างมันอยู่ที่พื้นฐานของความรัก มันมีแต่ความเข้าใจกัน ถ้าบางอย่างใช้เหตุผลไม่ได้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา เราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันโดยที่เราไม่ได้โกรธกันหรือไม่ได้เกลียดกัน เรายังคงส่งกำลังใจให้กัน เรายังเป็นเพื่อนที่มีความหวังดีให้กัน ให้กำลังใจกันตลอด ที่ผ่านมาผมไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลย เราสองคนเข้าใจกันใช้เวลากันได้คุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีจริงๆเลย มันมีความสุขมันแฮปปี้ทั้งคู่เลยฮะ ไม่มีอะไรเสียใจเลย เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว ใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆ เขาเป็นผู้หญิงที่กตัญญูกับครอบครัวมาก เขาเอาความรู้สึกของคนอื่นมาก่อนตนเองเสมอ และเขาก็เป็นคนเก่ง เขามีแต่ความจริงใจมอบให้ทุกคน และผมก็โชคดีที่เราได้รู้จักกัน เราได้เป็นเพื่อนกัน เราได้ลองคบกัน สุดท้ายมันก็เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความทรงจำดีๆ ทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ น่ารักมากๆ ไม่มีใครที่ต้องโทษเลย นอกจากตัวผมที่ผ่านมาผม balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดี ท่านผู้ชมคะเรียกว่า หก ประโยคเด็ดที่นายณภัทรแถลงข่าวและได้พูดไปนั้นก็ทำเอาหลายคนฟังแล้วซึ้ง น้ำตาซึมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเลิกกันทั้งที่ยังรักกันนั่นเอง และเชื่อว่าทุกประโยคของนายณภัทรนั้นได้พูดออกมาจากใจ เพราะเขาเลิกลากันโดยที่ไม่ได้โกรธกันโดยที่ไม่ได้เกลียดกัน แต่ด้วยปัญหาบางอย่างที่ทำให้ความรักของคนสองคนนั้นไม่สามารถไปต่อได้ แต่ลึกๆในใจของเขานั้นเป็นคนที่ยังรักกันอยู่นั่นเองค่ะ อย่างไรเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจและน่าเห็นใจทั้งสองมากๆเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีเราก็คงต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายนั้นได้ตัดสินใจดีแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบผ่านทางช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ